เอาเราก็มาแบบร้อนๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด Big Market นะครับ Big Market จอมเทียน The Big Market จอมเทียนนั่นแหละก็คือเป็นเหมือนกับว่า street food อยู่ที่พัทยา ร้านนี้เราเห็นก็คือเป็นร้านที่แบบเด็ดมากเลยก็คือ เป็นร้านอาหารทะเลเนาะนะครับ เนี่ยแล้วก็ข้างหลังนี้กำลังย่างเลย ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์ของเขาเลย ถ้าเราหยิบออกมานี่หัวหลุดนี่ซวยเลยนะเนี่ยจะเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสีนะฮะอันนี้เราจะค่อยๆหยิบนะฮะผู้ชมเห็นไหมครับกุ้งมังกรเจ็ดสีตัวนี้ 1,500 บาท ราคาจับต้องได้นะครับ ถ้าอยากชิมนะฮะ ที่นี่เลยนะครับ เนี่ยพี่เขาก็จะอยู่ที่นี่นะครับล็อกกลางนี่แหละนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเดินตรงเข้ามานะครับ ก็จะเจอเฮียเขา อันนี้ก็จะเป็นฉลามเนาะเป็นเนื้อฉลามเป็นฉลามทรายนะครับ แล้วก็หอยตัวนี้จะเป็นหอยโข่งทะเลนะครับ บางคนเขาเรียกว่าหอยกระจงดงนะนี่หอยหวาน
ไม่มีโฟม
นี่ครับ
เป็นกับตายราคามันไปคนละครึ่ง
แต่ว่าแดดจะส่องหน่อยนะครับนะฮะ โอเคเราก็แบบมาแบบเสื้อแดงนี่แหละเนาะแบบร้อนๆเลยอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไป ที่อื่นดูขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะครับร้านตรงนี้โชคดีฝั่งนู้นเขาโดนแดดนะพอดีแหละอยู่กับร้านทะเลเผา เขาไม่ต้องเปลืองไฟ <laughs> เปลืองไฟย่างหมูพวงในพัทยานี่ขายดีนะครับแล้วก็เป็นเมนูที่ทำง่ายนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไปตามไปด่านะครับ <laughs> เสือหลงตลาดครับผม
เรือลงตลาด
YouTube ครับผม search เลยเหรอ ช่องเสือหลงตลาดจ้ะ ไม่ค่อยมีคนติดตามหรอก
เดี๋ยวติดตามเลย
ได้ครับผม ไม่ขึ้นเสือหลงตลาดจ้ะ
คนขี้เหร่มันก็เลยไม่ขึ้น
เสือหลงตลาด โอเคอันนี้นะครับเดี๋ยวผมกดติดตามนะครับเดี๋ยวเรา
โอเค ติดตามเลย
บังคับพี่เขากดติดตามเนาะถ้าเจอเรานะครับให้ทักเรานะเพราะว่าเราจะซื้อ
ควักตังค์
ฝั่งนู้นเราไม่กล้าซื้อเพราะว่ามัน1,500 1,500 บาท 1,500 บาท เป็นโลกหวาน
เบาหวานจะกิน
ตรงนี้เนี่ย สุดซอยมีแต่ของอร่อย ตรงเข้ามา
สอง
กระปุกละ60 บาทใช่ไหม
จ้าสองกระปุก100ยำฟรีค่ะพี่
คือยำฟรีเลยอันนี้คือกำลังตั้งร้านใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เราก็จู่โจมตรงนี้แหละตอนที่มันสวยๆ
พี่เขาคงยังไม่เก็บหรอกมั้ง
คือถ้าเรามาถ่ายตอนที่ลูกค้าเยอะๆเราก็ไม่กล้ากวนเขาเพราะว่าเขายังวุ่นวายอยู่กับการขายของไง
อ่า
ตอนนี้ก็วุ่นวายอยู่
ตอนนี้กำลังวุ่นวายใช่ไหม
อันนี้ก็กำลังวุ่นวายอยู่กับ
<laughs> โอ้ยร้านอะไรวะเนี่ย ครัวสามเสือภูเก็ตนะครับ คือมองเผินๆนี่ แบบน่ากินมากเลยนะ
โอ้จะกินเนื้อก้อนใหญ่
นี่คือเนื้ออะไรอ่ะ
เนื้อนี่ไงอยู่ข้างบนนี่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 
เนื้อเสือ ไหน เนื้อเสือ <laughs> ซี่โครงแกะใช่ไหมฮะ
มีหมดพี่จะ
อันไหนซี่โครงแกะนี่เป็นซี่โครงแกะเนื้อแล้วก็นี่ไก่
คอหมู
ข้อหมู
ซี่โครงหมูสับ
ซี่โครงหมูแล้วก็สามชั้นนะครับก็คือร้านครัวสามเสือภูเก็ตนะโอ้ยร้านใหญ่เลยเราไปต่อนะครับสวัสดีครับผมปลาลุยสวนชุดเท่าไหร่ครับพี่
130 บาทครับ
130 บาทนะครับโอ้ น่ากินน่ากินน่ากิน
ครับ
ข้างในโอ่งมีอะไรครับพี่ ขอส่องได้ไหม
ไก่กับ
มีไก่กับหมูใช่ไหม <laughs> โอเคอ่ะ นี่มาอบกันที่นี่เลยอันนี้จับได้บ่ฮ้อนบ่โอ้บ่จับแล้วบัดนี้
เนาะ
เอ๊ไป
คุยไปเด้อกิน
ร้านสตรอเบอรี่บ่สมัยก่อนเขาขายสตรอเบอรี่เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วบ่
ไม่แกก็ขาย
อ๋อเหรอ
มาโชว์
อ๋อเป็นร้านสตรอเบอรี่ใช่ไหมฮะ
สตรอเบอรี่หมดหน้าแล้วครับ
อ้าว พี่ต้องเปลี่ยนป้ายปะ ไม่เปลี่ยนแล้ว โอเคสตรอเบอรี่หมดนะครับก็เป็น สับปะรดแทนนะ
ผลไม้ตามฤดูกาลจ้ะ มีไหม
มีบ่โอ้ยคืองามแท้
โอ้ย
<laughs> โอเคครับ อ๋อ นี่ครับ อ๋อเป็นขนมกล่องไม้ขีด
ขนมโบราณครับ
เป็นขนมโบราณ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง
เตาเขา
เอาเป็นเตาเขาใช่ไหม
เตาครับ
ก็คือหยอดลงไปเสร็จแล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวา
ใช่ครับ
รถของพี่รถกระบะเมื่อกี้นี้แกเดลิเวอรี่อยู่เดลิเวอรี่สู้เทศกิจ
สู้เทศกิจ
ประมาณนั้น
ถึงที่99เดลิเวอรี่100
อ่า
เพราะว่าจะขายได้100
โอ้ยบาทเดียวเอง
บาทหนึ่งบาทหนึ่ง
อ้าวสุดหรอ
เอาถูกๆ
นี่จะเป็นร้านพิซซ่านะครับอันนี้แฮม
แฮมกับ
แฮมชีสพิซซ่าแฮมชีสพิซซ่า อันนี้เหรอผมก็อ่านก่อน อะไรเนี่ย มาเลยนะพี่
มาการิต้า
มาการิต้า นี่มาการิต้า
มึงอ่านแต่ซอยจุไหล
ซอยจุ
ว่าจะเป็นฮาวายก็ทานง่ายๆเหมือนกันค่ะพี่แฮมกับสับปะรด ชีสล้วนก็มี
ชีสล้วนก็มี
อันนี้เท่าไหร่159เอาชีสล้วนนานาชอบชีส เอาชีสล้วน
นี่ครับเราบุกร้านพิซซ่าเลยนะครับก็คือเอาเข้าตรงๆก็คือร้อนนะครับ ร้อนเป็น truck food นะครับ
ไอ้มอนแคนเราไหมให้บ้าง ดูเพลินเลย
นี่มันคือแป้งอะไรครับพี่เนี่ย อันนี้แป้ง
แป้ง สามสูตร
อ๋อเหรอแป้งแต่ละอันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม มันมีรสอะไรบ้างพี่
มีห่านมีว่าวแล้วก็มีเซโมครับ
มีห่านมีว่าวแล้วก็มีเซโม
เซโมเนี่ย
อ๋อคือมันมีห่านมีว่าวด้วยวะพิซซ่า
แป้งตา
แป้ง
อ๋อแป้ง เราก็แบบมันเป็นพิซซ่ามันเป็นห่านมันเป็นว่าวได้ยังไงวะอ๋อนี่คือเราไม่รู้จริงๆเนาะ ไม่รู้ก็ไม่ผิดไงโอเคนะครับ <laughs> มาเรารบกวนพี่เขานานพอสมควรแล้วขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับผมโอเคครับที่นี่ก็คือร้านรามพิซซ่านะครับคุณผู้ชมที่อยากจะทานพิซซ่านะครับก็มาได้ที่ตลาดบิ๊กมาร์เก็ตพัทยาเอ้ยไม่ใช่สิตลาดบิ๊กมาร์เก็ต
ขอบคุณครับพี่
จอมเทียนซอย 10ซอย
ซอย16
16 เห็นไหมตลาดบิ๊กมาร์เก็ตนะครับพัทยาซอยอะไรวะเมื่อกี้
16
18ซอย 16 นะ โอเค คือเราก็ไม่เคยเตรียมอะไรมาเหมือนเดิมนะครับ สคริปต์ก็ไม่มีนะ <laughs> เรามาด้นสดนะ